ผู้หญิงคนหนึ่งขอร้องให้ผมทำคลอดให้เธอก่อนกำหนด ถามถึงเหตุผล เธอก็บอกแต่เพียงว่า เวลาของเราเหลือน้อยมาก หลังทำคลอดเพียงสองชั่วโมง เธออุ้มลูกแล้วก็หายไป ชายคนหนึ่งกำลังจะตายด้วยโรคเนื้องอกในสมอง ที่สำคัญเขาควรจะยอมแพ้ แล้วก็ตายไปตั้งนานแล้ว ในช่วงเวลาที่มนุษย์มีชีวิตอยู่ มักมีคำถามเกิดขึ้นเสมอว่า เราเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร เด็กน้อยอยู่ในอ้อมกอดของพ่อทันเวลา บางทีคำถามนี้อาจไม่จำเป็นต้องตอบ เรามีชีวิตอยู่เพื่อใครต่างหาก
ตัวเล็ก ดูแลแม่ดีๆนะครับ รู้ไหม รักแม่ให้มากๆ พ่อก็รักหนูมากเหมือนกันรู้ไหมครับ พ่อรักหนูมากจริงๆ ดูแลแม่ดีๆนะลูก
ไทยประกันชีวิต บริษัทคนไทย เพื่อคนไทย